ดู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 หลับตาด้วยเอ้า ลองดู
ไม่มีจริงใช่ไหมคะ
กินเลยกินเลย เป็นไงครับมีพิษไหม มามาเดี๋ยวพี่กินมา ถือถือให้ได้ไหม ได้ใช่ไหม ไม่มีใครว่าหรอ
เป็นตามสูตรสูตรที่เป็นโครงสร้าง
อ๋อแล้วมีของรางวัลให้ไหมครับ
มีค่ะ
ท่านท่านลองอยากลองทำไหมครับ
ปล่อยปล่อยให้เด็กๆเขาทำ
อ๋อปล่อยให้เด็กปล่อยให้เด็กเขาโตใช่ไหมครับ
อันนี้เราเอา
มันล็อกพี่มันล็อก โอเคครับวันนี้ผมก็อยู่กับโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลนะครับวันนี้ก็เป็นคือวันนี้นะครับมันเป็นการงานของโรงเรียนนะครับเนื่องจากวันวิทยาศาสตร์เรามาลองดูห้องนี้กันก่อนเลย ฟิสิกส์วิจัยนะครับห้องนี้เรามาดูเรามาดูกันก่อนว่าเขาจะทำอะไรบ้างนะครับแบบซุ้มห้องเราเรามาลองนี่นี่นี่ อันนี้คือไฮไลท์เลยของกิน ห้องเรานี่มันต้องมีของกินเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ลองมาดูก่อน อันนี้
ไม้ละสิบไม้ละสิบค่ะอันนี้ไม้ละสิบ
อันนี้คือขายไม้ยังไงนะครับ
ไม้ละสิบค่ะอันนี้ไม้ละห้าไม่ไม้ละเจ็ด
ห้องเดียวกันนี่ลดได้ไหม
ไม่ได้ห้องเดียวกันเพิ่ม
ไม่มีตังค์อ่ะไม่มีตังค์กินฟรีได้ไหม
ไม่ได้ เก้าบาทสองไม้ได้ไหมคะไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะเฮ้ยนี่ไงบาทหนึ่งแล้ว
อ่าไม้เดียวพอกลัวกลัวกลัวอ้วนไม้เดียวพอ อ่าอันนี้ซื้อมาแล้วนะเดี๋ยวให้เขากินก่อนว่ารสชาติเป็นไง
ไม้ละสิบ เอามาอีกห้าบาท
ลูกชิ้นไม้ละเจ็ดบาท
สิบค่ะ ลูกชิ้นไม้ละ
ใช่เหรอวะ
ใช่อันนี้
มันคือขายทำไมหน้าโรงเรียนขายห้าบาทอ่ะ
มันอันใหญ่ค่ะดู
โอเคครับเราก็ต้องจ่ายตามขนาดนะครับตอนนี้ห้าบาทเอาไปไปไป
อันนี้ติ๊บขอบคุณค่ะ
อ่ะดูดู มาชิมก่อน อ่ะรสชาติเป็นไง
อร่อยค่ะอร่อยอร่อยมาก
วางยาหรือเปล่าวะ
กินให้ดูหน่อยดิ
อ่ะลองอ่ะกินอ่ะ
ไม่เอา
มีมีใครอาสาไหมอ่ะ ปุ๊บปุ๊บ โอเคครับมาเรามาเดินทัวร์เฮ้ยเรามาออนวันทัวร์ออนเลาะเลยมาต่อเลยครับนี่นี่ อันนี้ดีเลยมีลูกบอลด้วยเดี๋ยวเราเราไปเล่นดูกันเลยดีกว่า อ่าอันนี้เขาให้ทำอะไรเหรอครับเนี่ย
เขาให้โยนบอลครับ
โยนบอล
บอลหรือเตะก็ได้
มีรางวัลอะไรไหมครับ
มีขนมกับอันนี้ครับตามนี้เลย
ครับรางวัลครับใน
นี่นี่
แบบมีมีรางวัลร่วมกิจกรรมไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับโอ้โห
ขอเลยแล้วขอขอรับคิวเลยได้ไหมครับเนี่ย
แถมไอจีพี่ฐานให้ด้วยนะครับผม
แถมแถมไอจีพี่คนนี้ด้วย
แถมไอจีพี่เขาให้เลยครับ
แบบมีมีสิทธิพิเศษให้ยูทูบเบอร์ไหมครับเนี่ย
แยมแยมมีสิทธิพิเศษให้ยูทูบเบอร์ไหม
แบบ
แต่อมยิ้ม
ยูทูบเบอร์นะครับผมถ้าเตะไม่เข้าก็ต้องโดนทำโทษนะครับ
อะไร มาเราคำท้าเลย เรามาดูกันว่า วันนี้ผมจะได้รางวัลกลับไปหรือเปล่านะครับลองดูเลย มาดูนะมาดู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  เอาตรงไหนดีเอาตรงไหนดี
ห้าแต้มห้าแต้ม
ห้าแต้มเลยห้าแต้มเลย
เม็ดเดียวเองนะ เฮ้ยสามเหลี่ยม
เฮ้ยโอ้ ดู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 หลับตาด้วยเอ้า โอ้โห แม่มาขยับได้หรือเปล่าวะ
เยียบทาแป้งหรือแยม
เฮ้ย โอ้โหล็อกเป้าชัวร์ อันนี้มีมีรางวัลอะไรไหมครับเนี่ย
เออมีค่ะถ้าไม่เข้าก็
เฮ้ย
ครับเป็น
เอาดี
ใจ
ไหนครับมีมีบทลงโทษไหมครับเนี่ยไม่ลงเลย อ่า
น้องเป็นเจ้าแมวน้อยนะครับผม
อ่า มาครับเท่เลย โอเค กลุ่มนี้ก็นี่เลยครับของรางวัล เรามาลองชิมดูกันว่าอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวมานี่เลยมานี่เลย น้องครับ รบรบกวนหนึ่งได้ไหมชิมชิมให้พี่ดูหน่อยได้ไหมพี่อยากรู้ว่ามีพิษไหม
ได้ เดี๋ยวหนูให้เพื่อนหนู
เอาชิมคนละเลยคนละเลย เอาลองลองดูครับลองดู
ไม่มีจริงใช่ไหมคะ
กินเลยกินเลย เป็นไงครับมีพิษไหม โอเคไปขอบคุณมากมีมีวาร์ปอะไรพอจะแจกคนดูได้ไหมครับมีอะไรแจกไหม
มี ไอ จี ค่ะ W O N S X N underscore U U
เอ่อ underscore P สามตัวแล้วก็ T R ค่ะ
นี่ครับขอบคุณมากครับ อันนี้มาจากห้องไหนล่ะครับ สิเพื่อนล่ะห้องเดียวกัน นี่ครับขอบคุณมากครับ อ่าขนมไปกินเลย แบ่งแบ่งกันเพื่อนไม่ใช่
นี่นี่เร็ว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 
เอาดี ให้กี่ลูก
ลูกหนึ่งตอบคำถาม
มีรางวัลไหมมีรางวัลไหม
มีถูกผิดไม่เป็นไรไปต่อแถวข้างหลังเลย
เอามารอดูมารอดู โห เป้าควรเล็กเลยอ่ะ น่าจะได้อยู่นะครับผมว่า ผมก็แบบ แบบแชมป์โลกเก่า เอดูดูดู เชโคตรเท่อะรอก่อนนะครับรอไป แล้วก็ระหว่างนี้ก็ดูบรรยากาศชิวๆนะครับดูแผน โหแบบคนมาร่วมกิจกรรมเยอะมากเลยนะครับวันวิทยาศาสตร์ อันนี้คิดไงมาเข้าฐานนี้ครับ
ไม่คิดอะไร
อันนี้คิดถูกไหมครับเนี่ย
น่าจะไม่ถูก
รู้หรือเปล่าครับว่าปาไม่โดนมีบทลงโทษด้วย
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเรียบร้อยโดนโดนแล้วโดนแล้ว มามาอันนี้ให้กี่ลูกเหรอครับเนี่ย
จนกว่าจะจนกว่าจะแตก
โอเคได้ เลือกเลือกมาเลยสีอะไรเอาสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้า ว้ายเอาสีฟ้าดีกว่าต่อให้
สีขาวพี่สีขาว
เฮ้ย ไม่ใช่ละ เฮ้ย
สีขาวเป๊ะมากพี่ขาว
เฮ้ยไม่ใช่ละ
ใช่ไหม
จริง
สีฟ้าเป็นสีฟ้า
เคเค ว้ายไม่โดนอีกแล้วสี่ทีละ อุ้ยได้สีอื่นอ่ะดูดู เฮ้ยยังยังยังเลย ที่ทางเดินหายใจการย่อยสุด กระเพาะอาหาร ใช่เหรอ บริเวณทางเดินอาหารที่มีการย่อยอาหารเกิดขึ้นมากที่สุดคือ กระเพาะอาหารไม่ใช่เหรอ
ไส้เล็ก
ใช่เหรอ
เล็กใช่ลำไส้เล็ก
เอามันแปลว่าลำไส้เล็กเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้ ยอมยอมอินเตอร์ go go inter โพดขอรางวัลปลอบใจหน่อยครับ
รางวัล ขอบคุณนะคะ
thank you thank you โอเคครับไปไปดูไปลุยโซนกันต่อ
ไม่รู้
อันนี้กลุ่มกลุ่มเดียวกันปะ
ใช่ใช่กลุ่มเดียวกันแต่เราขายน้ำ
อุ้ยขายน้ำด้วย
น้ำไหม
เอาดีเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ว่ามาดีกว่า แก้วละห้า คือซุ้มแต่ละซุ้มคือเราต้องเสียตังค์สินะ
เขาขายของเลย
ใช่ปะมามาขอน้ำแก้วนึง
เอาน้ำเลย
เอ่อเอาเอา เอาน้ำแดงไปน้ำแดง แบบอยากเป็นกุมารทองไงช่วงเนี้ย โอ้โห ทำเลโคตรดีอะน้องชายคือวันนี้เอาตังค์มาน้อยด้วยไงการ์ตูนสนใจเลี้ยงไหม
เราไม่มีตังค์เหมือนกันเนี่ย รับจ็อบเสริมอยู่มาขายน้ำ
อ๋อรับรับจ็อบเสริม อ่า thank you อันนี้อันนี้ได้ผสมยาถ่ายไว้หรือเปล่าเนี่ย
นิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อยโอเคว่าละ อืมเหมือนน้ำแดงเลยอ่ะ เอาละโอเคโอเคโอเค thank you ดูดูดูเรามาดู โอ้คือโคตรเท่อะ โอ้โห อันนี้ลอยลอยได้จริงไหมครับเนี่ย มีมีมีทริคอะไรเฉลยไหมครับ
นี่เฉลยได้เหรอคะ
ไม่ได้เหรอโอเคโอเคความลับทางธุรกิจเนาะอันนี้พี่ขอนั่งได้ไหมเนี่ย ไม่ได้
ได้ได้
เอาดีได้ปะ ไม่ได้ละพี่ว่าไม่ได้ละ พูดแต่เท่ว่ะอันนี้คิดไงครับถึงทำอันเนี้ย
ต้องถามคนนู้น
คนไหนคนไหน อันนี้คิดยังไงเหรอครับถึงได้ได้จัดอันนี้ขึ้นมา
เพราะว่า อ๋อคิดว่าเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องแรง
อ่าฮะ
เวลาเราจะต้องมีแรงสมดุลที่มาสมดุลกันตรงนี้เห็นแล้วมันอาจจะเหมือนแบบเป็นมายากลที่เออทำไมลอยได้แต่จริงๆแล้วมันมีไม้ค่ะเป็นการสมดุลถ้ามันไม่สมดุลกันมันจะลอยขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้อะค่ะก็เลยต้องมีคน
ขอบคุณครับ โอเคครับเราไปซุ้มต่อไปดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว อันอันนี้คือทำอะไรเหรอครับเนี่ย
อะไรนะคะ
อันอันนี้คือทำอะไรเหรอ
นักปังค่ะนักปังอันนี้นักปังค่ะ
อ๋อนับตังค์โอเคครับโอเคเอาเอาไว้เป็นท้ายคลิปแล้วกันนะครับร้านเนี้ยไปเข้าทีหลังแล้วกันโอเค เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนเลยดีกว่าครับ นี่เราก็มาถึงคามสกลนะครับ อันนี้คืออันนี้คือซุ้มยังไงเหรอครับเนี่ย
เป็นซุ้มผ้าคามครับผมปกติคือเราจะอธิบายว่าผ้าคามเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของสกลนะครับ แต่คราวนี้นี่เราจะทำให้ดูว่าผ้าคามเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเคมียังไงครับ
อ่าฮะอ่ะเราเรามาดูกันดีกว่าครับ อุ้ย อันนี้ อันนี้ได้ได้อยู่ซุ้มเดียวกันไหมครับเนี่ย
ครับ อยู่ด้วยกันนะครับ
อ๋อ เขาเขาแบ่งหน้าที่กันยังไงเหรอครับแบบ ระระบบการทำงานของคาม
ก็คือนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นฝ่ายที่อ่าต้อนรับน้องๆในการเข้ามาแล้วก็พับผ้านะครับ ส่วนข้างหลังนะครับจะเป็นการแช่ครามครับ
อือฮึ
ครับแล้วฝั่งตรงนั้นนะครับ จะเป็นการเวลาเวลาที่เราแช่ครามเสร็จนะครับ ต้องเอาขึ้นมาล้างครับ ก็คือจะล้างอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเอามาตากอยู่ตรงนี้ครับ
อือหือ ดีเลยอ่ะถึงขั้นไหนขั้นตอนไหนต่อแล้วครับ
เสร็จแล้วก็จะนำไปส่งตามด้านหลังนะคะ แล้วก็จะไปล้างแล้วก็นำไปตากแห้งค่ะ
โอเคไหนนั้นพาพาไปดูหน่อยครับพาไปทัวร์หน่อย
บอกว่าขึ้นมาดูหน่อยได้ไหม
อ๋อ
เอ้ยขึ้นมาดูขึ้นให้ดูแล้ว
เหมือนเขียวขี้ม้าเลยอะครับสี แล้วพอเสร็จขั้นตอนนี้เสร็จจะจะเป็นไหนต่อแล้วครับ
เราก็จะไปล้างนะคะ แล้วก็แกะยางก่อนค่ะ
แล้วขั้นตอนสุดท้ายนี่ล้างเสร็จล้างเสร็จแล้วต้องไปไหนต่อนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็นำไปตากแห้งค่ะ แล้วพอตากแห้งก็ได้ได้เลยค่ะ
อ๋อ มันจะเป็นอย่างนี้เลยเหรอครับ จับจับดูได้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ สวยมากเลยครับ แล้วนี้ต้อง เสร็จแล้วก็สามารถเอาไปขายต่อได้เลยหรือหรือยังไงล่ะครับโอเค
ได้ค่ะขายต่อได้เลยค่ะ
อันนี้ขายไหมครับเนี่ย
ต้องถามครูดูก่อนนะคะ ว่า
อ๋ออันนี้
ขาย
อันนี้โอเคครับโอเคผู้จะเราได้รู้อ่าผลิตการขั้นตอนผลิตผ้าคามนะครับอือหือกว่าจะมานี่ก็หลายขั้นตอนอยู่นะครับโอเค ไปน้องมีอะไรแบบ มีพออะไรจะฝากไหมครับ
ก็
มีอะไรฝากร้านไหม
ซุ้มผ้าคามของเรานะคะ ก็จะเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมของสกลนะคะ ที่มีการผลิตผ้าคามให้เราเห็น เกิดเป็นภูมิปัญญามากมายที่สวยงามนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นซุ้มแรกนะครับที่เรามาแล้วไม่เสียตังค์นะครับโอเคดีเลยถือว่าประหยัดตังค์ได้ดีเลยน้องชาย เฮ้ยพี่พี่ขอมารีวิวได้ปะ
ได้พี่ได้พี่เอาไปพี่
เอาดี ไม่ไม่โกรธพี่นะ
เอาไป ติดมือไหมครับ ติดมือไหม
ไม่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 อันนี้อันเนี้ยน้องซื้อเหรอ
อ๋อ ไม่ครับทำเอง
ทำเอง
ครับ
อันไหนนะเอารีวิวหน่อยรีวิวหน่อยพี่ไม่อยากเปื้อนอ่ะ
ทำเองแล้วก็จ่ายตังค์ครับพี่
ไหนไหนเอาออกมาเลยเอาออกมาเลยถือมา
เอาอย่างพี่
เชดติดมือไหม
ติดครับ
หนุกไหมเนี่ยรู้รู้สึกยังไงความรู้สึก
หนุกครับ นุ่มครับ
นุ่มกินได้ไหมกินได้ไหม
ลองกินดูไหมพี่
เขาบอกว่าเกิดมาครั้งหนึ่งจะกินได้แค่ครั้งเดียวนะสลามอ่ะ
ใช่ครับ
ลองดูไหม อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคขอบคุณน้องมากครับอันนี้น้องน้องชื่ออะไร
พระนครครับ
อ่ามาจากห้อง
ห้องหนึ่งทับสิบเอ็ดครับ
อันนี้เด็กวัยรุ่นนะครับรุ่นใหม่ มีมีอะไรมีความสามารถพิเศษอะไรโชว์ให้พี่ดูไหม
ไม่ครับ
เอางี้ น้องไปจีบสาวให้พี่ดูได้ไหมคนหนึ่งไป
ไม่พี่
เดี๋ยวพี่ล็อกเป้าหมายให้
ไหนพี่
ไหวไหม
ไหวพี่
ไหว ไหวเหรอ
ไม่ไหวพี่
ไม่ไหวเหรอ
ผมจีบไม่เป็นใจเย็น
จีบไม่เป็นเดี๋ยวพี่สอน
มาพี่มา
น้องไหวไหมลองไหม
ไหวครับลองครับ
มา เห็นไหมเห็นอันนั้นไหม มาริโอเห็นมาริโอไหม ไปเลยเห็นเอาไปไปจัดจัดจัดเอาเลยเอาเลยมาริโอบอกว่า
เห็นพี่ เอาจริงเหรอพี่
เธอเธอมีแฟนยังวันเนี้ยไปไปไป
เอาพี่ฝากพี่เลย
ไปไปพี่พาไปเลยน้องชายไป
ไม่พี่ผมฝากพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลองมาลองมาดูลองมาดูคนน่ารักเลยถูกถูกสเปคน้องไหมใช่สเปคน้องไหม
ไม่พี่
เอาไปไปไปขอกันเร็วๆ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงนะไปนึงนะอ่ะลอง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 
มีของไหมพี่มีของตอบแทนไหม
ครับ เธอเธอมีแฟนยังถามกันถามถามก่อน
เธอเธอมีแฟนยัง
มีแฟนยัง
เห็นไหมพี่เขาไม่ชอบผม
เอามีแฟนยัง
มีแฟนยังเธอ
เธออยู่ห้องไหน
เห็น เธออยู่ห้องไหน
เธอเธอเธอชื่ออะไรอ่ะ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ขอขอจีบได้ไหม
ขอจีบได้ไหม
ไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออไม่รู้
ไม่รู้
เออเราเราหล่อไม่พอเหรอ
แล้วดอกไม่พอเหรอ
ฮะ
เรา
แล้วดอกไม่พอเหรอ
รออยู่
อุ้ยแบบนี้พอจะเป็นเอ้ยแบบนี้พอจะใช่สเปคเธอได้ไหม
แบบนี้พอเป็นสเปคเธอได้ไหม
ได้อยู่
อ่ะไปสมรสกันเลยโอเคครับแล้วก็ให้เด็กน้อยสมหวังเป็นหนึ่งล้านแล้วนะครับโอเค เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนก่อนที่เราจะไปนะครับเรามาดูฝั่งนี้ก่อนเลยเรา อันนี้คือทำอะไรเหรอครับเนี่ย กินได้ไหมครับ เอาแล้วเขินด้วยประเด็นคือเขินด้วยไม่เป็นไรพี่พี่ไม่กัดพี่ไม่กัดอ่ะอันนี้คือกินได้ใช่ไหมขายหรือเปล่า สาธิตวิธีการทำให้ดูหน่อยได้ไหม มันทำยังไง Slurpee เนี่ย อ่ะทำทำให้พี่ดูเลยทำให้พี่ดูเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ยายมา เรามาดูการขั้นตอนการทำ Slurpee กันเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องเขาเตรียมตัวแป๊บนึง มามา เอาได้เอาเลยเอาเลยน้องเอาน้องทำเลยน้อง เยสแบบ ว้ายมืออาชีพจัดเลยนะครับดูดูดู ดู step ดู step ซะก่อนดู step ซะก่อน มันทำต้องทำกี่ครั้งเขย่ากี่ทีถึงจะได้ Slurpee ไม่รู้และประเด็นคือชำนาญไง น้องน้องได้นับไหมว่าทำกี่ถุงละ ไม่ได้นับด้วยอืมดีครับดี มันที่อ่ะเราเปิดออกมาดูก่อน เฮ้ย ไวจัด ไม่ไม่ <laughs> อันอันนี้คือถุงรั่วนะครับมันก็เลยได้มานิดเดียวนะครับ ในขอขอดู ทำเสร็จแล้วไหมแม่อันอันไหนเสร็จแล้ว มีมีอันไหนทำเสร็จแล้วไหม อันนี้ขายไม่ขายใช่ไหม พี่อยากลองชิมได้ไหมเนี่ย อ่ะทำยังไงทำยังไง ตาทำให้พี่หน่อยพี่จะกินอย่างเดียวพี่รอกินอย่างเดียว อ่ะขั้นแรกนะครับแกะอะไรยังไงอธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
แก่แล้วก็กิน
ดูดยังไง กินกินให้พี่ดูก่อนใส่ยาพิษหรือเปล่าปกตินะครับแต่ละซุ้มเขาจะบอกว่าใส่ยาถ่ายร้านนี้จะใส่หรือเปล่ามาดูกันก่อน อ่ะพี่อยากให้น้องกินอ่ะน้องกินเลยน้องน้องกินให้พี่ดูหน่อย อ่าได้ได้พี่ อ่าได้พี่ถือให้น้องน้องกินนะ เอาเอาน้องน้องน้องถือเองก็ได้น้องถือเอง พี่อยากรู้ไงว่าน้องน้องใส่แบบใส่ยาถ่ายไว้หรือเปล่าไง อันนี้พี่เขาบอกใส่นิดนึงพี่ก็กินเกือบหมดละ
ไม่ใส่จะใส่ให้แล้วค่ะ
ลองลองนิดนึงนิดนึงอ่ะ อ่ะนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะห่างห่างให้แล้วห่างให้แล้ว ห่าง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  หันหน้าเอาหันหน้า หันหน้ามาก่อนคือแล้วเขารู้เหลี่ยมด้วยไงประเด็นอ่ะคือเขารู้เหลี่ยมเราด้วยไง มามาเดี๋ยวพี่กินมา ถือถือให้ได้ไหม ได้ใช่ไหม ไม่มีใครว่าหรอ
แม่ว่า
ใช่ไหมได้ใช่ไหม ไม่ได้ว่าเลยนะ
โอ้ยเปล่าเนี่ย
อ่าพร้อมนะหนึ่งสอง
จุดจุด
อืม หยอกหยอก เหมือนน้ำส้มเลยอ่ะ โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนแล้วกัน ฟรีด้วย ไปไปอันอันแลกกันแลกกันเอามันต้องมีของแลกเปลี่ยนไงแลกกันเอาแล้วด้วยโอเคครับก็ซุ้มนี้ชื่อว่าอะไรนะ แค่นี้ โอเคครับก็ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมากโอเคครับ เราเราไปดูซุ้มต่อไปเลยดีกว่า อันนี้คือเอาไว้ทำอะไรเหรอครับ
อันนี้ต่อโมเดลค่ะ
ต่อโมเดลเอาทำเป็นแบบลูกข่างได้ไหม
ไม่ได้ค่ะมันมี
เป็นตามสูตรสูตรที่เป็นโครงสร้าง
อ๋อแล้วมีของรางวัลให้ไหมครับ
มีค่ะมีปีโป้กับลูก
คือเราเราต้องลองเล่นแล้วไหม คนดูแล้วลองลองเล่นดูไหม มีมีสอนไหมสอนไหม
ก็ช่วยกันทำ
ช่วยกันทำอย่างเช่นเอาไหนง่ายสุดเลยของง่ายๆเลย
หยิบหยิบคาร์บอนขึ้นมาอันนี้สีดำคือคาร์บอนนะคะ เสร็จปุ๊บเอาสีเทาอ่ะขึ้นมาต่อ
ปีโป้กับลูก
เสียบเข้าไปในรูให้ครบเลยเพราะมันคือพันธะ
โอเค ขอบคุณมากอ่ะฝากฝากหน่อย ดู ใจดีขนาดไหนคุณดูคิดเอาเอา อ่ะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เก่งมาก
อุ้ย
สีขาวอะคือไฮโดรเจน
อ่ะพูดใหม่พูดใหม่
สีขาวนะคะคือไฮโดรเจนค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปต่อในสีเทาสีเทาคือพันธะเดี่ยวค่ะคือคาร์บอนเนี่ยมีสี่แขนเราก็ต้องมีสี่พันธะ
ใช่ได้แล้ว
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
อันนี้คือมีเทนอยู่ในแก๊สหุงต้มนะ
ไอ้คือได้ละ
ที่ใช้ทำอาหารอะไร
อุ้ย ซูมนี่มีแต่สาระเลยนะครับเนี่ย เอาอันนี้ชื่อว่าอะไรซูมนี้ชื่อว่า
เรื่องของอะไร เคมีเคใจ
นี่ไงเคมีเคใจ
เคซีใจ
ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วเอาอะไร
ขนมได้เลย
เลือกเลือกเลือกได้เลย
เอาลูกอมหรือว่า เลือกได้เลือกได้
ใส่ยาถ่ายไหม
ใส่ค่ะจริงๆแล้วแอบใส่
แอบใส่
ใช่
ใส่ยังไงก่อน
ฉีดเข้าไป
คิดได้เนาะ
เอาอะไรเอาอะไร
อ่ะ ได้กี่อย่าง
ได้อย่างเดียว
อย่างเดียว
ไม่ลูกอมก็ปีโป้
เพราะว่าของเหลือแค่นี้แล้ว
เอาเอาลูกอมแล้วกันช่วงนี้ปากเหม็นไม่ได้แปรงฟันเอาอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
แล้วแต่แล้วแต่เอาไปสองอัน
หุยใจดีจัด
เพราะคนอื่นเขาได้เยอะกว่านี้
ฮะ
คนอื่นได้ปีโป้แถมด้วย
แล้วนี้อัดคลิปด้วยต้องได้ของเยอะกว่านี้ไหม ต้องได้เยอะกว่านี้ไหม
ก็เลือกเองอ่ะ
เอาเอาขอขอเอาไปแจกคนอื่นได้ไหม
ไม่ได้ต้องมาต่อ ไม่ต้องมาเล่นต้องมาเล่นต้องมาต่อ
ได้ นี่ น้อง เอาแล้ว
ต่อแล้วอันยากสุดด้วย
เอาดี เอาอีกขออีกรอบได้ไหม
ไม่กลัวครับไม่กลัว
อ่ะอย่างนี้
เอายากๆเลย
อันนี้เยอะสุดแล้วอันนี้ความยากเต็มสิบให้เท่าไหร่
อ่า เจ็ด
อุ้ย ก็ยากอยู่ยากอยู่ อันนี้คือยากสุดแล้วใช่ไหม
อันนี้ต่อ
อ๋อเพิ่งตอบไปแล้ว
อันนี้อะตอมกลางต่ออะตอมกลาง อันนี้ก็เอาไปแล้วหนึ่งอันนี้เหลือสาม สาม C สอง H ห้า O H เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่
อันนี้พี่กดดันไหมเนี่ย
กดดันนะพี่เอาเอาไป
โอเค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  ระหว่างข้ามเวลาก็มาดูฝั่งนี้ก่อน อ่าครูครับอันนี้คืออะไรเหรอครับ
สบู่ครับ
สบู่ขั้นตอนผลิตเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับขั้นตอนการทำสบู่สบู่สบู่
สบู่เนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบก็คือสบู่ใสแล้วก็สบู่ขุ่นเนาะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อันนี้ ขอขอสัมภาษณ์ท่านรองได้ไหมครับเนี่ย
ยังไม่รู้เลยว่า ยังไม่รู้เลยว่าเป็นขั้นตอนอะไร
ท่านท่านรองอยากลองทำไหมครับ
ปล่อยปล่อยให้เด็กๆเขาทำ
อ๋อปล่อยให้เด็กปล่อยให้เด็กเขาโตใช่ไหมครับ
อันนี้เราเอาตัวพวกสารสกัดครามมาครับท่าน เราเอาพวกสารสกัดครามมาครับสารสกัดธรรมชาติเลย นะครับ อย่างตัวสารสกัดครามนี่เราสกัดด้วย ใบคราม ไอตอนไอที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยคือประมาณร้อยกว่าโลนะ
โอ้
ร้อยกว่าโลแล้วได้สารสกัดแค่นี้แหละครับ ไอที่เห็นอยู่เนี่ยมูลค่าเกินสองหมื่นนะครับ ใช่ครับ
งั้นเอาไปเลยได้ไหมครับหยอกครับหยอกหยอก
เกินนะ
คือเราได้ธุรกิจใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ ดูเลงไว้เลยเลงไว้เลย เดี๋ยวรอปิดรองานก่อนโอเคครับ
ใส่นิดเดียว
อ่าแล้วพอเป็นอย่างนี้เสร็จขั้นตอนต่อไปคือยังไงล่ะครับ
มันเซ็ตตัวค่ะพอเซ็ตตัวเสร็จเราก็จะมาห่อเป็นเป็นอย่างเงี้ยอ่าห่อด้วยแล็บ
และคือพร้อมพร้อมใช้งานเลยใช่ไหมครับ
ใช้งานได้เลย
เออเรา
อันนี้เราต้องรอเซ็ตตัวประมาณ ยี่สิบ นาที
ยี่สิบนาที
ใช่ สบู่ถึงจะเซ็ตตัวแล้วก็จะออกมาเป็นก้อนแบบนี้
คล้ายๆการก่อหม้อครามแต่ประเด็น
อันนี้เป็นสีครามที่ทำออกมาแล้วเรียบร้อย ส่วนตัวนี้จะเป็นขมิ้น
แล้วแล้วขัดแล้วผิวขาวไหมครับเนี่ย
แน่นอนค่ะ ขัดแล้วผิวขาวใสแน่นอนค่ะ โดยอันนี้เราใช้
มีมีตัวรองไหมครับอยากอยากลองถูดูอยากลอง
ใช่ไหม
อยากลองดูมี
ตัวเนี้ยเป็นขมิ้น
ครับ
อ่าตัวนี้ครับใช้ ขัดตัวได้
โอเคครับโอเค
แต่ว่ามันต้องผ่านกันขั้นตอนการ
อันนี้มันขมิ้นนี่ช่วยเรื่องอะไรบ้างเหรอครับเนี่ย
ขาวใสเนียนอ่าประมาณนี้เลย
ขาวใสเนียน
ขาวใสเนียนใช่ค่ะ
คือคนขาวถูแล้วก็ยิ่งขาวไปอีก
ต้องมันจะขาวใสเนียนกว่าเดิม ประมาณนี้
ทำไมมันออกเหลืองๆครับเนี่ย
ไม่ อันนี้ขมิ้นปกติมันมี
อ๋อ
เหลืองอยู่แล้ว
โอเค แล้วต้องต้องล้างด้วยน้ำเปล่า
มันทำให้ขาวผ่องขึ้น
อ่ะต้องต้องไปล้างอยู่ไหนครับ
ต้องไปล้างของเราแล้วล่ะครับ
ใช้กระบวนการอย่างนี้
โอเคเอาเอาเอางั้นไว้ที่หลัง ก็น้องเป็นไง เสร็จหรือยัง
ไปสองแล้วแล้ว
ไปไปเดี๋ยวพี่ให้รางวัลแทนด้วยอ่าเก่งมาก แลกแลกกันได้ไหมเนี่ย โอเคน้องน้องน้องชื่ออะไร
ชื่อบิ๊กครับชื่อบิ๊ก
มามาจากห้องไหนครับ
ห้องสี่ทับสิบห้าครับ
สี่ทับสิบห้าโอ้ ว่าแล้วไปงั้นขอบคุณมากนะครับ อันนี้มาจากห้องไหนเหรอครับ
ห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่งชื่อ ชื่อนุ่น มีอะไรวาร์ปวาร์ปแจกคนดูไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ให้ไม่ได้ ใช่ไหมให้ไม่ได้ให้ได้ไหมให้ได้ไหมครับ ไม่ไม่สะดวก
ไม่เป็นไรค่ะ
เราไปดู นี่ อยู่นู่นเลยซุ้มสุดท้าย เราไปต่อกันเลย มาแล้ว พี่มาแล้ว
เอากี่ลูกคะ
อันนี้เล่นยังไง
อันนี้ก็เอามะนาวต้องสั่งมาตกหนักอุ้ย
เอ้า แล้วใครยิงเมื่อกี้ เหรอ
ใช้ลูกมะนาวยิงค่ะ
ใช้ลูกมะนาว
ใช่ค่ะ
แล้วเอาไปกินต่อได้ด้วย
ได้
กินได้ไหมของอันนี้มะนาวจริงไหม
มะนาวจริงค่ะ
ไหนลอง
พี่กินกินให้ดูก่อน
เอามีมีดนะปอกมาเดี๋ยวพี่กินโชว์มา มีมีดไหม
มีแตกอยู่นะคะเอาไหม
อะไรนะ
มีลูกที่แตกอยู่ค่ะเอาไหม เล่นไหมคะลองเล่นไหม
อ่าต้องจ่ายตังค์ด้วย
ต้องจ่ายค่ะ เอามะนาวไปกินต่อก็ได้ค่ะ
ฟรีไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ดูพร้อมใจกันมากเลย เอาแบบเลือกลูกได้ไหมว่าจะเอาลูกใหญ่
ค่ะหยิบได้เลยค่ะ
หยิบได้เลย
หยิบไปเลือกเป็นตะกร้าก็ได้ค่ะ
ตังค์ไม่จ่าย
ได้ค่ะ
ได้เดี๋ยวลองดูลองดูแล้วถ้าอยากไปอยู่ตรงนู้นทำไง
ไม่ได้ มาเรียนม สี่ใหม่
อะไรนะ
มาเรียนม สี่ใหม่
ได้ไหมนี่ อันนี้ ได้มาตรฐานไหมเครื่องนี้ถามก่อน
มาตรฐานมากค่ะมีเชือกอยู่ด้านหลัง
มีเชือกดูมี safety อะไรไหม
อ๋อมีน้ำค่ะเป็นที่ safe ค่ะ
น้ำเป็นที่ safe ดีดีดี น่าลองเลยอย่างเงี้ย ไหนพี่พี่อยากลองเล่นละ
อยากลองเล่นเหรอ
เลือกมาเลยเอาพี่เอายี่สิบเลยให้คนอื่นโยนด้วย ให้คนอื่นโยนด้วย จ่ายยี่สิบนี่รัดคิวได้ไหม
ไม่ได้จ่ายเพิ่มอีกร้อยหนึ่งค่ะถึงได้อยู่ด้านล่าง
เอาอีกแล้วชัดเจนเลยกลุ่มนี้ชัดเจนเลย ไม่มีสิทธิพิเศษเหรอ
จ่ายร้อยหนึ่งค่ะ
ยืมหน่อยยืมหน่อย
ไม่มีตังค์
ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปสัมภาษณ์ก่อน
ได้ค่ะ
น้องน้องพี่ขอสัมภาษณ์ก่อน คิดไงมาเล่นซุมนี้ โดนบังคับมา
ไม่ครับ
มาเล่นด้วยใจเอง พี่ขอ
เอาแรงๆเลยนะพี่เขาเลื้อนมากเลย
สามลูก ขอให้ลงขอให้โดนลูกนึงได้ไหม
ไม่รู้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าไม่ได้ หน้าขาวให้พี่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ถ้าได้พี่ให้ยี่สิบเอาไหม
เอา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 แล้วก็มาเลี้ยงเพื่อนต่อ
รับคำท้าไปน้องชายโชว์
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
หนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะ
พี่เขาเลื้อน
เฮ้ย ขอแม่นๆยิงไม่หมดพี่มีให้ ยิงไม่หมดพี่มีให้เพิ่ม
โอเคครับเอาแรงๆแม่นๆเบิ่มๆนะใส่พี่เลื้อนเลยนะ
เอาเอา เฮ้ย เฮ้ย ทุกเม็ด แปลกๆเอาน้องน้องผู้หญิงทำไมไม่ไปนั่งบ้าง
หลายรอบแล้วพี่
หลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้ว
ลูกค้าเนี่ยเยอะกว่ากันผู้หญิงกับผู้ชายนั่ง ขอถามหน่อย
เออผู้หญิงนั่งครับผู้ชายเยอะกว่า
มีมีคนนั่งกี่คน
ประมาณหกเจ็ดคนแปดคนเก้าคน
แล้วสับสับ
แล้วทำไมเหลือกันแค่เนี้ย
กำลังแต่งหน้าอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
กลัวไม่สวย
ใช่ค่ะ
มามาจับให้มา
มา น้องพี่ขอก่อนได้ไหมพี่พี่ขอต่อต่อของน้องคนนี้ได้ไหมขอขอต่อได้ไหม
ต่อหลังผมเหรอ ถามคนเนี้ย
น้องพี่พี่ขอเล่นก่อนได้ไหมเดี๋ยวพี่ให้สองลูกเลย เดี๋ยวพี่ให้ไปเองเพิ่มสองลูกได้ไหม มาพี่ขอโชว์ก่อนได้ไหมซื้อเลยนะพี่ซื้อคิวเลยนะ สองลูกนะ
ซื้อคิวด้วยเหรอซื้อคิวสองลูกพี่ผมมาใส่สดผมแถม
แถมมันไส้ ดูดูอ่ะถือหน่อยอ่ะ
วิ่งเลยวิ่ง เฮ้ยเอาแม่นๆเลยพี่
โอ้ย
ขอแบบเบิ่มๆนะพี่
โอ้ขายได้เนี่ยโทรศัพท์ขายแพง
เฮ้ยพี่เขาก็โตแล้วนะทำไมปัญญาอ่อน
โอ้ยไม่เข้าเฮ้ยล็อกล็อกล็อกไม่ได้ละ
น้องวิ่งเลยน้องน้อง
โอ้ไปไปไป
วิ่งเลยน้องน้อง
โอ้ไม่มีอย่างเยอะเลย
โยนไปไปให้ลูกนึง
ไอ้ผู้เอา
ให้ลูกนึง
ไอ้ผู้
เอาอีกอย่างน้องชายน้องชาย
ก็ต่อก็ต่อกูเบียร์ไปกูต่อยเบียร์นะ
น้องน้อง
น้องมาดิน้อง
ก็แต่
ไอ้ทองวิ่งเลยดิพี่วิ่งเลย อยู่ดีก็มายืนกันได้ลูกเดียวเงี้ย
ไปไปโยนเลยโยนเลย
เอาให้นั่งๆกินใส่มะนาวเฮ้ย มันล็อกพี่มันล็อก เอามาลูกนึงเอามาลูกผมอ่ะ เอาใส่กระเป๋ามา เฮ้ย คือรถ
จมแล้วนะไอ้
มันขโมยมะนาวผมอะ
โอเคไปกันดีกว่าพอใจละพอใจละ ขอบคุณมาก แล้ววันนี้คือเปียกไง และโดนลูกหลงด้วยวันนี้อย่างน้อยก็ดูบรรยากาศนะครับวันนี้ก็ สรุปโดยเลยก็ ถือว่าสนุกมากนะครับวันนี้ผมก็พาทัวร์ทุกฐานเลยนะคือหนึ่ง สอง สามตั้งแต่นี้มาไล่มาก็พาไปดูหมดเลยนะครับโอเค บรรยากาศวันวิทยาศาสตร์วันที่ ยี่สิบห้า นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับนะครับใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจารย์ภูมิด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณพิเศษ